คุณผู้ชมครับคุณเห็นประสบปัญหากระเป๋าใบเล็กไหม ราคานั้นแสนแพง แถมยังขนของได้น้อยอีกด้วย ประโยชน์นั้นแทบจะไม่มีเลยทีเดียว แต่ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไป ด้วยนวัตกรรมเปลี่ยนโลก กระเป๋าจากทางเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย ด้วยซูเปอร์นาโนเทคโนโลยีจากโลกอนาคต ทั้งใส่ของได้เยอะ แข็งแรงทนทาน ราคาถูก เราไปฟังคุณผู้ชมทางบ้านเลยครับ สุดยอดเลยครับ ใส่ได้เยอะจริง
กระเป๋ารวอัจฉริยะเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะครับ มันทั้งใส่ของได้เยอะ ทั้งกันน้ำด้วย แล้วก็แบบว่าพกพาสะดวกด้วยนะครับ มันเยี่ยมมากเลยจริงๆครับ
กระเป๋ารุ่นนี้มันดีมากๆเลยครับ ทั้งใช้สะดวกใช้ง่ายแล้วก็บรรทุกได้เยอะครับ ถึงจะบรรทุกเหล็ก10 ตัน คุณจะรู้สึกเบาหลังอย่างมากเลยครับ มันดีจริงๆเลยครับ
นี่ครับ มันเบาจริงครับ
ตั้งแต่ผมได้ใช้กระเป๋าใบนี้ชีวิตผมนั้นดีขึ้นมากแต่โดยแต่ก่อนกระเป๋าใบเก่าของผมนั้นขาดง่าย ไม่ทนทาน ไม่เหมาะกับการตั้งแคมป์หรือทำอะไร แต่กระเป๋าใบนี้เหมาะกับการใช้ไปโรงเรียน หรือทำกิจกรรมต่างๆ ได้สาธารณประโยชน์ ผมขอการันตีว่ากระเป๋าใบนี้เหมาะสำหรับทุกท่านแน่นอนครับ
ราคาของกระเป๋าใบนี้ ปกติอยู่ที่ 1,200 บาท เราจะไม่ขาย
ขายเหอะ
เราจะไม่ขาย
ขายเหอะ
ขายก็ได้ เราลดเหลือเพียง 900 บาท แล้วยังแถมฟรี อีกหนึ่งใบ จัดส่งทั่วประเทศ ค่าบริการ 50 บาท โทรมาที่ 026660000